เดี๋ยวเรา
อาจารย์เก่า
ก่อนที่เราจะได้ กรวดน้ำเป็นภาษาบาลีนะรับพรนะ รับพรเป็นภาษาบาลีก็รับพรเป็นภาษาไทยซะก่อนนะ หลวงพี่เคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะเขาเขียนไม่ดีเขาบอกว่า มีอาจารย์คนหนึ่งจะชื่ออาจารย์นภาลัย อาจารย์นภาลัยนี่ไปงานวันเกิดกับลูก พอดีครบรอบวันเกิดนะเหมือนวันนี้ ครบรอบวันเกิดของนุกเนาะ30นะพระ39ห่างกัน9ปีนะรู้สึกหลวงพี่รู้สึกจะแก่9ปีเลย รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก่อนรู้สึกหนุ่มนะแต่วันนี้รู้สึกแก่ขึ้นนะ แต่เกิดพร้อมกันนะเลข8เหมือนกันหลวงพี่18ลูกก็8เหมือนกันนะแต่หลวงพี่มีเลขหน้านะ ทีนี้อาจารย์นภาลัยแกไปงานวันเกิดเพื่อนๆ แล้วเวลาที่ พอไปกับลูกสาวลูกสาวก็เลยบอกว่าไปงานวันเกิดด้วยกันแม่ พอไปถึงงานวันเกิดก็เป็น home theater ใหญ่นะ ก็เลยเข้าไปในงานวันเกิด อาจารย์นภาลัยก็เลย ลูกก็เลยบอกคุณแม่บอกอาจารย์นภาลัยอ๋อไม่ใช่อาจารย์นภาลัย บอกคุณแม่ พอดีไปกับอาจารย์นภาลัยไปงานวันเกิดเหมือนกัน แล้วก็มียายคนหนึ่งกับลูกสาวก็ไปงานวันเกิดเช่นกันแต่ไปเจอกันที่งานวันเกิดนะ ทีนี้ลูกสาวก็เลยบอกยายว่ายาย หรือแม่นะแม่ไปรอข้างนอกนะ เดี๋ยวลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวลูกจะเรียกแม่เองเดี๋ยวโทรหาแม่ ลูกแม่ก็ไปรอ ลูกอยู่หน้าห้องน้ำไม่รู้จะไปไหนคนอายุมากนะ ไปไหนมันก็ไม่สนุกเลยเพราะมันเป็นที่ที่เที่ยวกันเนาะ ไปเล่นไปรุ่นมันก็ไม่งาม เป็นเดินเล่นก็ยังไงอยู่ก็เลยมานั่งเล่นที่หน้าห้องน้ำในแถวห้องน้ำอาจารย์นภาลัยไปงานวันเกิดก็เลยเดินมาเข้าห้องน้ำก็เลยเห็นยายแก่คนหนึ่งนั่งอยู่หน้าห้องน้ำเยื้องๆเลยนะ ก็เลยถามยายว่ายายมาทำอะไรมายายเลยบอกว่ามางานวันเกิดลูก เอาแล้วลูกไปไหนล่ะ ลูกบอกว่าลูกอยู่ข้างใน เอาทำไมลูกไม่ให้แม่เข้าไปข้างนอกข้างในด้วย ลูกบอกว่างานวัยรุ่น คนแก่นั่งอยู่ข้างนอก วัยรุ่นเขาไปฉลองเขาไปกินกัน เดี๋ยวแม่จะเขินอายจริงๆก็อายว่าแม่แก่แล้วเดี๋ยวเงอะงะนะเขาเรียกเซ่อซ่านะ เดี๋ยวอายชาวบ้านเขาก็เลยเอาแม่มาไว้ หลังห้องหรือหน้าห้องน้ำ ทีนี้อาจารย์นภาลัยก็เลยมาคิดดู อาจารย์นภาลัยเป็นคนช่างแต่งกลอนนะ แกก็เลยนั่งเขียนกลอนขึ้นมาว่า งานวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้ลุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทนง วันเกิดส่งชีพสั้นเร่งวันตายณมุมหนึ่งที่เหงาและเศร้าแท้หญิงแก่ๆนั่งหงอยและคอยหาย โอ้วันนี้วันนั้นอันตราย แม่คลอดสายโลหิตแทบปลิดชน วันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่ เจ็บท้องแท้เท่าไรก็ไม่บ่น กว่าอุ้มท้องกว่าคลอดรอดเป็นคน เติบโตจนบัดนี้นี่เพราะใคร แม่เจ็บเจียนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็เหลิงละเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา ไฉนเราเรียกกันว่าวันเกิดวันผู้ให้กำเนิดจะถูกกว่า คำอวยพรที่เขียนควรเปลี่ยนมา ให้มารดาคุณเป็นสุขจึงถูกแท้ เลิกจัดงานวันเกิดกันเถิดนะ ควรแต่จะคุกเข่ากราบเท้าแม่ รำลึกถึงพระคุณอบอุ่นแด่ อย่ามัวแต่จัดงานประจานตัวนะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งท่านชื่ออาจารย์สุนทรเกตนะ ท่านก็แต่งดีท่านแต่งไว้ว่า พ่อแม่ก็แก่เฒ่าจำจากเจ้าไม่อยู่นาน จะพบจะพ้องพานเพียงเสี้ยววานของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจากเพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมิทนทานย่อมร้าวรานสลายไป เอาเถิดถ้าสงสารอย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ คนแก่ชะแรวัยย่อมเผลอไผลเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่าเพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอนคลายทุกข์ผ่อนพอสุขใจ เมื่อยามเจ้าโกรธขึ้นให้นึกถึงเมื่อเยาว์วัย ร้องไห้ยามป่วยไข้ได้ใครเล่าเฝ้าดูแล เฝ้าเลี้ยงจนเติบใหญ่แม้เหนื่อยกายก็จำทน หวังเพียงเพื่อได้ยนเติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิดขอให้คิดทุกๆอย่าง ตัวแม่มีแต่ความหวังติดตามช่วยอวยชัย ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่งมีหรือหวังอยู่นานได้ วันหนึ่งคงล้มไป ทิ้งฝั่งไว้ให้วังเวง ฉะนั้นแสดงว่าคนที่จะรักเรามากที่สุดเนี่ยไม่ใช่แฟนนะไม่ใช่ผู้ชายคนอื่น หรือหลวงพี่ก็ดี แต่ก่อนหลวงพี่ก็คิดไม่ออกเหมือนกัน หลวงพี่เป็นเด็กอายุ12ขวบ ตามประสบการณ์หลวงพี่นะ แต่ก่อนแม่ให้ไปบวชอายุ12ขวบ พอตกเย็นๆมาเราก็คิดถึงบ้านนะเป็นเด็กนะ ไปเกาะเขาเรียกว่าเกาะระเบียง ลมมันก็พัดมานะ เราก็มองไปที่บ้านเราโน่นหนองบัวลำพูบวชที่101 น้ำตาก็พังลง เราก็คิดในใจว่า โอ้พ่อแม่ไม่รักเราแน่ๆ เอาเรามาปล่อยมาที่วัดนั้น12ขวบเอง บอกว่าจะบวช15วันก็มายื้อเราไว้ตลอดเลย ครบ15วันก็ไปบอกแม่แม่ครบ15วันแล้วลูก หลวงพี่เรียกว่าไพรัตนะไพรัตจะสึกได้แล้วมั้ง15วันแล้วแม่ก็บอกว่ายังยังยังเอาอีกสัก15วัน เราก็เชื่อแม่ แต่ว่าเป็นใจง่ายก็ใช่นะเราก็เชื่อแม่แต่มีสาเหตุที่เชื่อแม่นะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเชื่อแม่นะเราก็เลยคิดในใจว่า ตอนเด็กๆจำได้นะจำความได้ว่าตอนนั้นมันถ่ายลำบากอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้ไปหาหมอมันก็อยู่ไกลนะเวลาถ่ายยากนะ ขออภัยนะโยมแม่เอามือไปล้วงก้นให้ อันนั้นก็นึกได้อันนั้นก็หนึ่งครั้งหรือหลายครั้งที่แกทำให้ เวลาเป็นหวัดนะน้ำมูกมันเต็มจมูกนะ โยมแม่ก็เอาปากมาดูดจมูกออก ดูดออกจากจมูกหลวงพี่นะ พ่อแม่เนี่ยไม่รังเกียจลูกเลยนะ ถ้าอยู่ในเมืองต้องใช้เครื่องดูดนะ คงไม่ใช่เอาปากดูดนะอันนี้ปากแม่นะ เราก็เลยมาคิดในใจว่า หรือว่าแม่จะรักเราวะยังสงสัยอยู่นะ คนทั่วไปคงทำแบบนี้ไม่ได้หรอกมั้งคิดในใจ แสดงว่าแม่คงจะรักเราจริงอ่ะคิดไปคิดมาอันตอนนั้น12 ขวบเองนะตอนนั้นยังไม่รู้ภาษาแต่รู้สึกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งทำอะไรให้เราได้ขนาดนี้นะ เอาปากดูดน้ำมูกให้เราเอามือล้วงก้นให้เราตอนที่เราถ่ายไม่ออก คงจะ1 บวก 1คงจะเป็น2นะ ทำแบบนี้คงจะหมายความว่ารักอะมั้งคิดว่านะ เอาละ ถ้าแม่อยากให้เราบวชอีก15 วันแล้วก็อีกสักหน่อยเดี๋ยวครบเดือนแล้วก็ไปขอแม่ใหม่แล้ววะ ถือว่าเพื่อนได้ดูดน้ำมูกให้เราแล้วก็ได้เอามือล้วงก้นให้เราไม่งั้นเราก็ตายแง่แก่ไปแล้วฉันก็บวชไปอีก1 เดือนพอบวชไปอีก1 เดือนแม่ก็มาขอใหม่อีกนะ คราวนี้เราก็เลยคิดถ้าเราสึกไปจริงๆแม่ก็ไม่สบายใจดูหน้าแล้วแกมีความสุขนะตอนเราบวช ก็เลยเอ้าบวชก็บวชแล้วก็เลยบวชมาไม่นับคืนนับวันนะจาก15 วันเป็น1 เดือนเพราะบวชปีวันที่31 มีนา 2541พี่บวชอยู่วัดบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดห่างจากบ้านหลายร้อยกิโลอยู่ แต่ก่อนโทรศัพท์ก็ไม่มีจะกลับบ้านหนุกนั่งรถไม่ค่อยเป็นแต่ก่อน ขนาดโทรศัพท์ยังโทรไปหาแม่ไม่เป็นเลยนะเพราะว่าไม่มีมือถือแต่ก่อน ไปโทรศัพท์ข้างนอกยังไม่รู้วิธีโทรอีกต่างหากนะ โยมแม่เขียนจดหมายมาหามีแต่จดหมายแต่ไม่มีไส้นะ น่าสงสารมากตัวเองมากนะแม่บอกลืมใส่ไส้ลูกโอ้ตายแล้ว คนอื่นเขาได้อ่านจดหมายของโยมแม่แต่หลวงพี่ไม่ได้อ่านนะ นั่นแหละ ด้วยความที่หลวงพี่เห็นอย่างนั้นแหละก็เลย อยู่ถึงทุกวันเนี่ยจาก15 วันว่าจะบวช15 วันนะ ตอนนี้27 ปี เป็นเณรก็8 ปีเป็นพระก็19 พรรษา ท่านอาจารย์ข้างหน้าท่านบวช30 กว่าปีแล้วบวชนานกว่าหลวงพี่ ฉะนั้นเราก็เลยนึกอย่างนั้นก็เลยอยู่ได้ ก็เลยมาคิดในใจว่าทุกวันนี้นะมาคิดย้อนหลังนะ ก็เลยมาคิดโอ้ถ้าเราไม่เชื่อโยมพ่อโยมแม่โดยเฉพาะโยมแม่นะ ที่ท่านอาจจะบ่นมากหน่อยทุกวันนี้หลวงพี่โดนบ่นนะไม่ใช่ว่าเป็นพระมหาไพรัชเปรียญคำ9ประโยคเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงเราจะไม่โดนบ่นโดนกลับบ้านก็ต้องไปโดนฟังแม่พูดให้ฟังลูกเป็นพระนะอย่าหลงตัวเองนะเราก็ต้องทำตัวให้เป็นคนดีเป็นพระที่ดีเขาก็ได้กราบไหว้บูชาแกก็พูดมาอย่างนี้ตั้งแต่บวช27 ปีนะ แกลืมไปว่าตอนนี้ไม่ใช่เด็กแล้วแต่ในสายตาของแม่ยังเป็นเด็กอยู่เสมอเราก็นั่งฟังให้แกสบายใจ เราก็เช็คก่อนว่าเราเป็นเหมือนที่แกพูดไหมมันก็ไม่เป็นไรนี่หว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะถ้าแม่จะมาสอนเราบ้างเราก็นั่งฟังถ้าเหมือนที่แม่พูดเราก็จะได้ทำให้ดีถ้าไม่เหมือนเราก็ฟังผ่านไปถือว่าให้แม่สบายใจ เพราะว่าคนมีอายุมากหลงหลงลืมเป็นธรรมดาแล้วแต่ถ้าเราแก่เราคงจะรู้สึกเองหรอวะ เราก็นึกอีกว่า ถ้าตอน เห็นหลายๆบ้านเนี่ยตอนที่ยังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่ ไม่ค่อยฟังแม่เถียงแม่บ้างอะไรบ้างแต่พอมีลูกมาเลยจะรู้ว่ากรรมมันมีจริงนะทั้งหลาย โดนเถียงบ้างเขาเนี่ยเอาคืนบ้างเนี่ยทบต้นทบดอกเลยนะ แต่ถ้าเรามีครอบครัวแต่งงานแล้วจะรู้ว่าคำพูดพระนี่มีเป็นความจริงทุกประการเลยนะ ก็เลย ฉะนั้นก็เลยมานั่งก็เลยทำให้หลวงพี่ได้คิดว่า เอาละถ้างั้นถ้าแม่จะพูดเราก็จะฟังแม่ พ่อจะพูดเราก็ฟังไปดีไม่ดีเราก็ฟังไว้ก่อน ท่านจะได้สบายใจ เอาไปเอามาจนโยมพ่อโยมแม่ได้เข้าวัดตามหลวงพี่เพราะว่าหลวงพี่ก็ธรรมดาเราผู้มีพระคุณเราก็ต้องแทนคุณเวลาไปสมัครงานที่ไหนไปหาเพื่อนไปเลือกคู่เขาจะดูว่าคนนั้นกตัญญูไหม มีเรื่องเล่านิดหนึ่งก่อนที่จะให้พรภาษาบาลีคุณอ้อยเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่บุญจันทร์ ท่านอยู่ที่ซอยไอ้พญาสุเรน มีผู้ชายคนหนึ่งแกชื่อคุณชัดจำไว้แล้ว คุณชัดแกทำงานเป็นธนาคาร คุณอ้อยนะแต่ว่าคุณชัดทำงานพวกไอ้แกจบโปรแกรมเมอร์มา แต่ว่าแกไปเห็นคุณอ้อยอยู่ที่ธนาคารแกถูกใจแกเลยไปฝากเงินทุกวันเลย ฝากไม่ฝากก็ขอไปนั่งเล่นก็ยังดีนะ ตอนอัพตอน before นะธรรมดานะต้องหาวิธีจีบให้ได้นะ ท้ายสุดก็จีบติดพูดยังไงซะพอจีบติดแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวจะชวนไปออกเดทครั้งแรกไปกินข้าวกัน แล้วพอถึงวันจริงๆนะ คุณชัดเนี่ย โอ้ยไม่ใช่คุณชัดใช่คุณชัด พอถึงวันนี้ผู้ชายบอกว่าไม่ไปแล้ว ผู้หญิงก็งงเอ้ยทำไมไม่ไปวะ อุตส่าห์ออกเดทเป็นครั้งแรกนี่ first time วะนี่ยังไม่ไปนะหากนะก็เลยถาม แล้ววันหลังมาเจอกันเลยถามอ๋อทำไมเธอไม่ไป ไม่ออกเดทครั้งแรกกับฉัน พอดีวันเกิดของพ่อแม่ ต้องไปกับพ่อแม่ ลืมว่าวันเกิดพ่อแม่ขอโทษด้วยนะมัน พอดีวันเกิดของพ่อแม่ก็เลยต้องพาพ่อแม่ไปกินข้าว ก็เลยเดี๋ยววันหลังจะไปชดเชยให้ คุณอ้อยตัดสินใจแต่งงานกับคุณชัดเลย ก็เลยถามเอ้าเธอทำไมแต่งงานกับฉัน ก็เธอรักพ่อแม่ แสดงว่าต่อไปเธอก็ต้องรักพ่อแม่ฉันด้วยแต่จะรักฉันด้วยแล้วเธอจะไม่ทิ้งฉัน ฉันดูแล้วไม่ทิ้งฉันแน่นอน เพราะถ้าวันนั้นถ้าเธอเลือกฉันนะฉันจะไม่เอาเธอนะ เพราะว่าแสดงว่าคบไม่ได้เพราะว่าเธอมาเลือกฉันทั้งที่รู้จักกันไม่กี่วันแต่พ่อแม่อยู่บ้านรู้จักกันมาตั้งแต่เกิดมาเธอไม่เลือกแต่เธอมาเลือกฉันรู้จักไม่กี่วันนี้นะแล้วฉันจะตัดสินใจแต่งงานกับเธอได้ยังไง แต่ที่ฉันเลือกเธอนะให้รู้ว่าเธอเลือกพ่อแม่ เพราะเธอเลือกพ่อแม่ฉันจึงเลือกเธอ คุณชัดก็เลยยิ้มว่าคุณคิดถูกแล้วไม่งั้นเนี่ยไม่ได้แต่งงานเนี่ยทุกวันนี้ก็แต่งงานมีลูกกันคนสองคนนี่แหละ เป็นประธานบริษัทโปรแกรมเมอร์เขาอยู่กันดีๆนะดูแลกันดีมาก คือถ้าเห็นฝ่ายชายดูแลพ่อแม่แน่นอนเลยดูแลพ่อแม่ฝ่ายผู้หญิงด้วย ฝ่ายตัวเองด้วยดูแลเราด้วยสำคัญสำคัญคือดูแลเรานะไม่ทิ้งเรานะทั้งหลาย ฉะนั้นสามสาวเนี่ยจะเลือกคู่ก็ต้องเอาตามพระว่านะสังเกตว่าเขากตัญญูต่อพ่อแม่ไหม ถ้าเขาดูแลพ่อแม่กตัญญูต่อพ่อแม่แสดงว่า หลัง before กับ after นี่ อนาคตน่าจะดีขึ้นนะเขาคงจะดูแลเราอยู่นะมีเปอร์เซ็นต์นะไม่งั้นจะเหมือนข่าวดาราที่ออกทุกวันเนี่ยแต่งวันนี้พรุ่งนี้เลิกก็มีหลายข่าวไหม
เยอะแยะ
เยอะแยะมากเลยนี่แหละ